ล่าสุดครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก็มีข่าวกับนักเตะอีกแล้วนะครับซึ่งในรอบนี้มีข่าวกับนักเตะในตำแหน่งแบ็กซ้ายครับนั่นก็คือคนนี้เลยครับนั่นก็คือแฟร์ดี้คาดิโอกลูครับแบ็กซ้ายทีมชาติตุรกีเป็นแบ็กซ้ายอีกคนหนึ่งที่โชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในยูโรครั้งที่ผ่านมานะครับรายละเอียดทั้งหมดจะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยครับ ย้อนกลับไปเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับก็มีรายงานข่าวจากทางตุรกีครับนั่นก็คือทางนักข่าวที่ชื่อว่ายาจิสซาบุนโซกลูครับว่ากันว่าเป็นนักข่าว tier หนึ่งจากทางตุรกีครับจากสปอร์ตดินาเทลครับมีการรายงานข่าวบอกว่าปีศาจแดงแมนยูนะครับตอนนี้ได้ติดต่อไปหาเอเย่นของทางแฟร์ดี้คาดิโอกลูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยณเวลานี้ครับรายงานข่าวบอกว่าแมนยูนะครับได้สอบถามไปที่ตัวแทนของคาดิโอกลูนะครับว่าพวกเขาต้องการสัญญากี่ปี แล้วต้องการค่าเหนื่อยเท่าไหร่นะครับก็ถือว่ารายงานข่าวระบุว่าตอนนี้ครับแมนยูให้ความสนใจอย่างเป็นจริงเป็นจังแล้วนะครับกับการต้องการแบ็กซ้ายคนนี้มาร่วมทีมครับแต่อย่างไรก็ตามครับก็ยังไม่ได้มีการทำข้อตกลงใดๆกับทางเฟเนบาเช่ครับก็เป็นเพียงแค่สอบถามไปยังเอเย่นส่วนตัวของทางคาดิโอกลูนะครับแน่นอนครับสำหรับทางคาดิโอกลูครับผลงานในฟุตบอลยูโรครั้งที่ผ่านมาใครได้ดูทีมชาติตุรกีลงเล่นนะครับก็ต้องประทับใจฟอร์มการเล่นของเจ้าตัวครับเป็นนักเตะอีกคนหนึ่งที่เล่นได้อย่างโดดเด่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายครับซึ่งจากฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมนะครับของคาดิโอกลูในช่วงหลังครับก็ทำให้ในเวลานี้ครับมีสโมสรหลายๆสโมสรในยุโรปครับที่อยากจะได้ตัวเขาไปร่วมทีมครับไม่ว่าจะเป็นสโมสรอย่างอาร์เซนอลครับสโมสรอย่างทางดอร์ทมุนด์ครับแล้วก็เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแหละครับในเวลานี้ที่อยากจะได้ตัวนักเตะอย่างคาดิโอกลูไปร่วมทีมครับ และก่อนหน้านี้นะครับก็มีการรายงานข่าวบอกว่าสโมสรอย่างไบรตันนะครับได้ยื่นข้อเสนอจำนวน 30 ล้านปอนด์ไปให้กับเฟเนบาเช่นะครับเพื่อขอซื้อตัวทางแฟร์ดี้คาดิโอกลูแต่อย่างไรก็ตามครับดีลนี้ก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับตอนนี้แฟร์ดี้คาดิโอกลูก็ยังคงเป็นนักเตะของทางเฟเนบาเช่อยู่แหละครับ สำหรับนักเตะอย่างแฟร์ดี้คาดิโอกลูนะครับปัจจุบันนะครับอายุ 24 ปีนะครับส่วนสูง 174 เซนติเมตรครับก็เป็นลูกครึ่งเนเธอร์แลนด์กับตุรกีครับเป็นผู้เล่นที่เล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายก็จริงครับแต่ว่าเขาถนัดเท้าขวานะครับนั่นหมายความว่าเล่นแบ็กซ้ายก็ได้เล่นแบ็กขวาก็ได้ครับซึ่งเป็นสเปคที่เอริกเทนฮากก็ต้องการอยากได้ตัวไปร่วมทีมเหมือนกันเลยครับโดยผลงานนะครับของทางคาดิโอกลูนะครับก็มาโดดเด่นในช่วงรอบปีที่ผ่านมานะครับและในยูโรครั้งที่ผ่านมาครับในการลงเล่นกับทีมชาติตุรกีก็ถือว่าโดดเด่นเลยทีเดียวนะครับสำหรับสถิตินะครับของทางคาดิโอกลูนะครับในการลงเล่นให้กับทีมอย่างเฟเนบาเช่ครับลงเล่นไปแล้วนะครับ202 นัดด้วยกันยิงไปถึง 18 ประตูครับแล้วก็ทำไปอีก 22 แอสซิสต์ครับถือว่าเป็นตัวเลขที่ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับถ้าเกิดดูจากสถิติครับก็ยิงประตูก็ถือว่าทำได้เยอะนะครับจากผู้เล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายแล้วก็ การแอสซิสต์ครับทำได้ถึง 22 ลูกด้วยกันนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งผู้เล่นที่น่าสนใจเลยครับถ้ามายืนในตำแหน่งแบ็กซ้ายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับซึ่งณเวลานี้นะครับลุคชอก็สภาพร่างกายก็อาจจะไม่เหมือนเดิมแบบ 100% แล้วครับส่วนไทเลอร์มาลาเซียครับล่าสุดก็เจ็บหนักไปอีกนะครับดังนั้นการซื้อแบ็กซ้ายมาเสริมสำหรับแมนยูไนเต็ดก็ถือเป็นเรื่องที่จำเป็นมากๆณชั่วโมงนี้ครับ สำหรับการซื้อตัวในเวลานี้ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับแน่นอนครับได้มา 2 ตัวครับอย่างโจชัวเซิร์กซีครับแล้วก็เลนี่โยโรครับแต่ในรายของเลนี่โยโรบาดเจ็บไป 3 เดือนด้วยกันครับซึ่งตอนนี้ครับในดีลรายที่ 3 ครับก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะได้ใครมาร่วมทีมครับก่อนหน้านี้ก็มีข่าวกับมาไทเดลิกครับมีข่าวกับมาเดลอูกาเต้ครับแต่อย่างไรก็ตามดีลที่ 3 มันก็ไม่เกิดขึ้นสักทีหนึ่งนะครับเนื่องจากนักเตะขาออกของปีศาจแดงแมนยูไนเต็ดครับก็ยังไม่สามารถปล่อยออกจากทีมได้ไม่ว่าจะเป็นนักเตะอย่างสกอตแม็กโทมิเน่ครับซึ่งก่อนหน้านี้มีข่าวว่าจะย้ายไปอยู่กับฟูลแลมนะครับแต่ว่าแมนยูไนเต็ดก็ไม่พร้อมที่จะปล่อยออกจากทีมในราคา 20 ล้านปอนด์ครับก็ถือว่ายังไม่สามารถปล่อยออกจากทีมได้เช่นเดียวกันนะครับแบ็คขวาอย่างอารอนวันบิซาก้าที่มีข่าวกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับราคา 15 ล้านปอนด์ก็ถือว่ายังไม่มีความเคลื่อนไหวแต่อย่างใดนะครับก็ต้องมารอดูกันแล้วครับว่าดีลที่ 3 ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับจะเป็นใครนะครับแต่แน่นอนครับรายล่าสุดที่มีข่าวกับแมนยูตอนนี้ครับนั่นก็คือทางแฟร์ดี้คาดิโอกลูซึ่งได้เกิดได้แบ็กซ้ายคนนี้มานะครับก็เชื่อว่าหลายๆคนนะครับที่เป็นแฟนบอลปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็น่าจะประทับใจกับฟอร์มการเล่นของนักเตะคนนี้นะครับเป็นแบ็กที่ถือว่าเป็นแบ็กจอมลุยอยู่แล้วนะครับการเล่นเกมรุกเติมเกมรุกได้ดีเกมรับก็ถือว่าทำได้ดีพอตัวแล้วครับและอย่างสถิติที่ผมได้บอกไปนะครับในการลงเล่นกับเฟเนบาเช่202 เกมครับยิงไป 18 ประตูแล้วก็ทำไป 22 แอสซิสต์ครับในตำแหน่งแบ็กซ้ายก็ถือว่าเป็นผู้เล่นที่ยิงประตูได้ค่อนข้างเยอะแล้วแอสซิสต์ได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับถ้าได้มาในเวลานี้ไปแทนที่ของลุคชอไปแทนที่ของไทเลลมาลาเซียผมก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆณเวลานี้นะครับแต่อย่างไรก็ตามครับค่าตัวก็ต้องรอดูอีกทีนึงนะครับว่าเคาะกันราคาสุดท้ายแล้วนะครับค่าตัวของเขาจะอยู่ที่กี่ล้านยูโรครับแต่ว่าถ้าดูจากการประมาณณเวลานี้ผมว่าอาจจะมีสักประมาณ 35 ล้านยูโรถึง 40 ล้านยูโรนะครับสำหรับนักเตะคนนี้นะครับแฟร์ดี้คาดิโอกลูในวัย 24 ปีครับ และเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับกับข่าวแบ็กซ้ายคนนี้นะครับอย่างแฟร์ดี้คาดิโอกลูนะครับแบ็กซ้ายทีมชาติตุรกีของเฟเนบาเช่ครับแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยากได้ตัวมาร่วมทีมกันหรือเปล่าครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับสุดท้ายนะครับฝากทุกคนไว้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับทุกช่องทางของช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ สุดท้ายครับใครที่กำลังมองหารถยนต์อยู่ตอนนี้นะครับขอแนะนำนี่เลยนะครับถ้าเกิดคุณออกรถยนต์ Suzuki Swift ในวันนี้นะครับคุณจะรับทันทีนะครับกับ Suzuki Worry Free โปรแกรมดีโดนใจครับมอบความมั่นใจให้กับทุกๆคนนะครับมีอะไรกันบ้างครับสำหรับดีลนี้นะครับนั่นก็คือฟรี Suzuki Maintenance Service ครับทาง Suzuki จะดูแลค่าบำรุงรักษานะครับแล้วก็ค่าแรงให้ถึง 7 ปีด้วยกันนะครับนี่คือ 7 แรกครับส่วนอันที่2ครับฟรี Suzuki Warranty รับประกันคุณภาพรถยนต์ 7 ปีด้วยกันนี่คือ 7 ที่ 2 และ 7 ที่ 3 นะครับฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง 7 ปีเต็มๆนะครับก็ถือว่าน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับนอกจากนี้นะครับยังมีข้อเสนอผ่อนนานสูงสุด 99 เดือนตั้งแต่วันนี้นะครับถึงวันที่ 31 สิงหาคมนี้สัมผัสประสบการณ์นะครับขับสนุกมั่นใจได้ที่โชว์รูมซูซูกิทุกสาขาทั่วประเทศไทยนะครับหรือว่าใครสนใจรายละเอียดนะครับก็ไปดูได้เลยครับที่ www ครับ suzuki.co.th ครับฝากด้วยแล้วกันนะครับกับรถยนต์คุณภาพอย่าง Suzuki ครับ